พลิกชะตาชีวิตลิขิตเองล่ะครับงานนี้ไม่ต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝนกันแล้วนะครับเพราะว่าเราทำได้แบบสุดยอดนะครับโอ้โหทีมชาติไทยU17 ปีครับหลังจากลงสนามเอาชนะทางคูเวตไปได้แบบถล่มทลาย 3-0 นะครับผงาดเข้าสู่รอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียครับโอ้โหพูดกี่ทีมันก็สะใจนะเอาจริงเข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียเพราะว่าอะไรครับก่อนหน้านี้เนี่ยแหมต้องบอกว่ามีคนดูถูกดูแคลนน้องๆเอาไว้ว่าไม่สามารถที่จะเข้ารอบได้เพราะว่าต้องชนะมากกว่า 2-0 แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่ยากจริงๆนะครับขนาดโค้ชเนี่ยเขาก็ยังเตือนน้องๆเลยว่าเฮ้ยมันยากนะเกมสุดท้ายเนี่ย 2-0 มันไม่ง่ายแต่พวกคุณต้องทำให้ได้และมันไม่มีทางเลือกแล้ววันนี้ครับคำตอบมันอยู่ในสนามแล้วครับถึงแม้ว่ามันจะยากนะครับแต่ใจมันสู้ครับเด็กรุ่นนี้ถ้าใจสู้มีวิธีการความฟิตพอมันสู้ได้หมดครับโอ้โหเรียกได้ว่าฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นนี้เนี่ยนะครับผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2026 ด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มโอ้โหได้พูดหมดเลยแชมป์กลุ่มเข้ารอบสุดท้ายได้ใช้นะครับทุกคำพูดที่ตระเตรียมเอาไว้โอ้โหรวมถึงการผ่านเข้ารอบสุดท้ายครั้งนี้ยังเป็นการผ่านเข้ารอบในสนามชลบุรีสเตเดียมถึง2สมัยติดต่อกันเรียกว่าการกอบกู้สถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับน้องๆฟอร์มดีกันมากๆช่วยกันทั้งทีมทำให้ทุกคนเนี่ยได้ไปต่อในรอบสุดท้ายแล้วจะได้เจอกับทีมดีๆทีมใหญ่ๆไปคว้าตั๋วฟุตบอลโลก U17 ชิงแชมป์โลกนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้ารอบนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรยากแล้วครับมันทำได้หมดซึ่งสำหรับคอมเมนต์หลังเกมเนี่ยโอ้โหหลายๆคนเนี่ยเฮลั่นเลยนะต้องบอกครับว่าตามเชียร์กันอยู่เยอะทีเดียวนะครับคนแรกเนี่ยบอกเลยนะครับว่านี่คือ high school football player เฮ้ยนี่มันเด็กนักเรียนโรงเรียนเรียนอยู่เลยนะเว้ยเข้ารอบได้นะครับโอ้อันนี้ถือว่าเรามาถูกทางนะครับยินดีด้วยครับ Go to ซาอุดิอาระเบียโทษทีคแมนะฮะกูเข้ารอบโอ้โหมันก็มีประเด็นมาก่อนหน้านี้นะ วันนี้วิ่งดีมากครับไม่เหมือน2วันก่อนนะครับคือเอาจริงวันนี้เล่นดีทุกมิติเลยอยากให้เล่นได้แบบนี้มาตรฐานแบบนี้ ทุกนัดนะครับคือมันจำเป็นมากเลยฟุตบอลเนี่ยเล่นดีคือถือว่าจำเป็นที่สุดแล้วแต่จำเป็นไม่แพ้กันคือมาตรฐานในการเล่นในแต่ละเกมมันต้องมีคืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องผ่านมาตรฐานผ่านเกณฑ์ไม่ drop ไปกว่านี้เยอะนะครับคูเวตเหลือ10คนวันนี้นี่ประตูเจตนานอกเกมชัดๆโอ้โหลูกนั้นน่าเกลียดไม่ไหว นะครับเตะเข้าปลายคางดีว่าน้องไม่เจ็บมากนะครับอันนี้ถือว่าไม่โอเคเลยไม่น่ารักนะฮะวิ่งบี้ทุกคนโอ้โหคอมเมนต์ชื่นชมจริงๆนะทั้งชาติชื่นชมมาเอาจริงๆนะครับน้องทำดีก็ต้องชมนะครับแหมต้องบอกว่าทำดีแล้วจะไปพูดนู่นพูดนี่มันก็ไม่ใช่ที่นะวันนี้ดีมากครับเนี่ยคนนี้เขาก็บอกนะครับว่าเป็นไงเล่าคนที่ดูถูกประเทศตัวเองเงียบไปเลยนะครับนี่แหละไม่เสียแรงที่เชียร์ไม่เสียแรงที่นั่งปกป้องจากคนที่ดูถูกโอ้โหใครจะดูถูกช่างมันครับแล้วก็ต้องบอกนะครับว่านี่แหละครับเป็นผลงานที่สามารถที่จะ อุดปากทางด้านของกองแช่งได้ดีที่สุดนะครับไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วนะครับเราสามารถทำได้นี่คือสุดยอดแล้วนะครับU17 ปีวันนี้ดีใจมากเก่งมากน้องๆต้องพาไปอุ่นเครื่องต่างประเทศแล้วแหละอันนี้ก็จริงนะคือมันจะต้องมีเกมอุ่นเครื่องยังต่างประเทศบ้างนะครับมันจะได้มีเกมมันจะได้รู้ว่าความกดดันเวลาไปเล่นต่างประเทศเนี่ยมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับอันนี้ถือว่าสำคัญจริงนะเขาทำดีเล่นไวไม่ประมาทนะครับวันนี้เล่นดีจริงชื่นชมน้องๆโดยเขาทำเข้ารอบก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาล่ะแต่ว่ามันต้องยกระดับนะเพราะมันยังมีอีกหลายคนอยู่อีกหลายสโมสรที่ยังไม่ได้มานะครับคือตอนนี้ทางสโมสรมันอาจจะยังไม่ปล่อยแต่ว่าถ้าเข้ารอบสุดท้ายแล้วผมว่าเฮ้ยมันต้องเอาที่ดีที่สุดต้องดีที่สุดดีกว่านี้ได้ก็ดีนั่นเองนะครับส่วนใครเล่นดีแล้วก็อยู่ในทีมต่อไปส่วนใครยังไม่พัฒนาหรือว่ายังไม่ยกระดับเท่าเพื่อนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในบางขุมกำลังนั่นเองนะเพราะระดับเอเชียมันยากกว่านี้อีกนะสุดยอดมากเลยปีหน้าเตรียมลุยเก่งมากวันนี้U17 เล่นดีที่สุดผิดหูผิดตาสมควรได้ไปซาอุแล้วครับน้องๆครับเก่งมากบราโวสุดยอดเก่งจริงโอ้นี่ชม 100% ไม่มีใครว่าเลยครับสุดยอดครับวันนี้ไม่มีที่ติแต่ประตูนี่ไงเล่นเสียวไปหน่อยมันก็มีนิดหน่อยนะครับเป็นปกติแหมเนี่ยครับบอกว่าใครปากแจ๋วไปไหนหมดบอกว่าตกรอบเนี่ยน้องๆทำดีเนี่ยมาชมกันหน่อยนะครับยอดเยี่ยมครับก่อนถึงรอบเอเชียก็หาทีมระดับเอเชียมาอุ่นเครื่องก่อนนะครับอันนี้แหละที่มองว่าสำคัญจริงๆนะก่อนที่เราจะไปในระดับเอเชียเนี่ยตอนนี้ก็สามารถที่จะหาทีมในบิ๊กทีมเอเชียอุ่นได้แล้วนะญี่ปุ่นก็ได้นะหรือว่าจะเป็นเกาหลีคือทีมเนี่ยต้องหาดีๆอุ่นแกร่งๆอุ่นได้แล้วอย่าไปอุ่นธรรมดาอย่าไปหยองแล้วนะเพราะว่ามันต้องการ test ว่าทีมเราดีไหม test ว่าทีมเราเล่นได้จริงไหมถ้าเราไม่ test แบบนี้ไม่ได้ครับทุกคนนะยังไงมันต้อง test เจอแข็งๆไว้เลยแพ้ไม่เป็นไรอุ่นเครื่องนะครับแต่ว่าแข่งจริงต้องทำให้ได้นะผมว่าดีกว่าไปอุ่นกับทีมอ่อนๆแล้วไม่รู้ว่าเราอยู่ระดับไหนไงอันเนี้ยสำคัญที่สุดตอนเนี้ยมาฮึกเหิมสะใจเว้ยเอาหน่อยยังมีตัวยุโรปยังมีตัวต่างชาติลูกครึ่งอีกนะที่แบบ top form ในยุโรปยังไม่ได้เรียกมานะครับคราวนี้แหละ full team เสริมทีมตะลุยเอเชียโอ้โหเอาเว้ยเฮ้ยอ่ะมาสรุปภาพรวมทุกทีมทุกสายกันหน่อยดีกว่าว่าใครได้เข้ารอบสุดท้ายกันบ้างนั่นเองนะครับก็เนี่ยแหละครับเรามาไล่เรียงกันไป เรื่อยๆนะครับในการเข้ารอบสุดท้ายของแต่ละทีมอย่างทีมชาติจีนในกลุ่ม A เนี่ยครับก็ผ่านเข้ารอบสุดท้ายลงสนาม5นัดชนะรวดเลยมี15แต้มโอ้โหอันนี้ดีจริงนะชนะทุกทีมเลยนะครับชนะบาเรน 4-0 ชนะติมอร์ 14-0 นะครับชนะบรูไน 12-0 ชนะศรีลังกา 8-0 แต่ทีมไม่ได้แข่งมากนะแล้วก็ชนะบังคลาเทศ 4-0 นะครับกลุ่ม B ครับเป็นทางด้านของเยเมนนะครับตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับในการเจอกับลาวนะเยเมนกับลาวนั่นเองนะครับบางคู่ก็แข่งจบบางคู่ก็ยังแข่งไม่จบเนี่ยนะครับก็รออัปเดตกันแป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ต้องบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคู่ของไทยอะครับคือถ้าคู่เราเข้าเราก็ happy พอแล้วนะครับคือตอนนี้เดี๋ยวไปวัดกันในรอบชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนู่นเลยนะครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าทำอะไรมันก็ แหมดีใจไปหมดเลยนะครับทีมชาติไทยของเราเนาะ ไปต่อนะครับก็ทางด้านของกลุ่ม C กลุ่ม C เนี่ยเวียดนามเข้ารอบนะเวียดนามมี15แต้มถล่มโอ้ถล่มทลายครับถล่มทลายเอาชนะมาเลเซียไป 4-0 นะครับเวียดนามทำได้ครับเหลือเชื่ออันนี้ก็โหดจัดจริงๆนะครับคือถล่มถึง 4-0 เนี่ยเป็นอะไรที่เวอร์วังอลังการสุดๆนะครับแล้วก็มาเป็นกลุ่ม D ครับกลุ่ม D เดี๋ยวไปรุ้นอิหร่านอินเดียนะครับอิหร่านอินเดียคู่นี้เดี๋ยวไปวัดกันอิหร่านกับอินเดียแล้วก็ออสเตรเลียครับกับทางด้านของอิรักนะฮะออสเตรเลียกับอิรัก แล้วก็กลุ่ม F ครับเป็นทีมชาติไทยเข้ารอบนะฮะเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เมียนมาครับเข้ารอบเป็นประวัติศาสตร์โอ้โห กลุ่ม G ต้องบอกว่าช็อกเอเชีย เมียนมาสร้างประวัติศาสตร์ครับเข้ารอบครับจารึกเลยนะคือด้วยผลงานที่พวกเขาทำได้ดีเนี่ยชนะอัฟกานิสถาน 3-1 ชนะเนปาล 4-0 ชนะโอมาน 2-0 และชนะเสมอซีเรีย 2-2 โอ้โหนี่เขาบอกว่าเป็นม้ามืดเลยนะเข้ารอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกในรอบ 19 ปีครับตั้งแต่ปี 2006 อ่ะยังไงเดี๋ยวมารอดูแล้วกันว่าจะเจ๋งขนาดไหนสำหรับเมียนมานั่นเองนะฮะอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50%ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ